เยาวชนรวมพลัง Active Youth Halloween City หยุดผีบุหรี่ไฟฟ้า สสส.หนุนปลุกพลังคนรุ่นใหม่รู้เท่าทันกลยุทธ์มอมเมา ด้านเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงปลุกพลังคนรุ่นใหม่รู้ทันพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้า ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์จับผีบุหรี่ไฟฟ้าใส่หม้อดิน ปิดการเข้าถึงของเยาวชน เพื่อสร้างความตระหนัก และลดการใช้บุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชน
เนื่องในโอกาสวันฮาโลวีนเราก็อยากให้เด็กเยาวชนไทยรู้จักว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่หลอกลวงเยาวชน ผ่านรูปแบบ 4 ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยมันมีหน้าตาอย่างไรบ้าง แล้วก็มีพิษภัยอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ ทอยพอดที่มาในรูปตุ๊กตา พอดจมูกที่มาในรูปของยาดม พอดเคที่เอาส่วนผสมของสารเสพติดเข้ามา ก็คือเคตามีนหรือว่ายาสลบนั่นเองค่ะ เอาเข้ามาผสมในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า และอีกอันนึงที่ผู้เสพเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยก็คือนิโคตินเผา เพราะว่าเอาไว้ในกระพุ้งแก้มนะคะ ทั้ง 4 ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมีความร้ายแรง ทั้งต่อการพัฒนาการของสมองเด็ก ต่อปอดที่สูดเข้าไปแล้วก็ไปทำลายปอดนะคะยังไม่นับในเรื่องของเคตามีนด้วยที่มันทำอาจจะก่อให้เกิดตั้งแต่จิตประสาทหลอน แล้วก็ยาวไปถึงการใช้สารที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ 4 ผลิตภัณฑ์นี้ละค่ะ เป็นผีบุหรี่ไฟฟ้าที่อยากเตือนภัยเยาวชน
ดมเข้าไปภายใน 5 วินาที มันสามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจตามด้วยหลอดเลือดเข้าสู่สมอง
ของน้องเอเนี่ยเคยใช้บุหรี่ไฟฟ้าตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนอายุ15ครับ
15เราใช้ได้ยังไงลูก
ใช้จากไอ้เพื่อนชวนเพื่อนแนะนำครับ
เพื่อนแนะนำพอเราลองเสพเข้าไปแล้วมันเป็นยังไง
แบบอุ้ยชอบว่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบครั้งแรกเราชอบเลยเหรอ
มัน ใช่มันหวานหวานมีรสชาติครับ
อ๋อพอเราสูบมาเรื่อยๆมันเกิดอาการอะไรกับเราไหม
มันเจ็บหน้าอกครับจากที่เคยไม่เคยเป็นเลยมันก็เจ็บหน้าอก
อืม
หายใจไม่สะดวกเวลาตื่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทำอะไรก็ยากลำบาก
ผมเดินเข้าไปในโรงเรียน พบกลุ่มควันบางอย่างแถวแถวมุมอับข้างโรงเรียน ควันนี้เป็นไอระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้า
จากที่พบเจอนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเด็ก นำมาสูบ
ค่ะ
ในห้องน้ำ
อืม
ที่ครูไปพบเจอครับ
อืม
แต่ว่าของเราจะไม่ได้ทำโทษในโรงเรียนของเรานะครับจะมีนโยบายในการให้ความรู้ที่ถูกต้องแทนการขู่ลงโทษ
ค่ะ คุณครูคะคุณครูบอกว่าประมาณสัก3 ปีแล้วที่เราต้องเจอเผชิญกับอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อะไรเป็นความลำบากใจของโรงเรียนในการทำงานในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ตอนนี้ทุกคนทราบบุหรี่ไฟฟ้าพกไว้ผิดกฎหมาย
ค่ะ
และตอนนี้ของผมเต็มกล่องเลยที่ยึดมาจากนักเรียน
อ่า
ผมจะเอาไปไหนต่อครับ
หมอตอบให้แล้วคุณหมออยากตอบให้
ครับครับ ครับ ครับผม
ขอไมค์คุณหมอนิดนึงค่ะ
ส่งไปที่สำนักงานเขตค่ะ
อ่
ส่งไปที่สำนักงานเขต
ใช่ค่ะเรากำลังพยายามจะทำให้เหมือนกับว่า
า ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะถ้าทิ้ง ไม่ผิดกฎหมาย
หมายถึงว่า
ถ้าคุณมีไว้กับตัวจะผิด
อ๋อ
ผิดกฎหมาย
กฎหมายใช่ค่ะตอนนี้เรากำลังจะเอาเรื่องนี้ค่ะเข้าคณะกรรมการบุหรี่ของเรา
ค่ะ
ว่าเราจะมีจุดที่ให้ไปทิ้ง
อ่า
นะคะนะอาจารย์จะได้สบายใจขึ้นเพราะ
โอเค
ค่ะ
ว่าไม่งั้นอาจารย์พกอยู่คนเดียวเป็นร้อยอันนะคะ
ครับ <laughs>
อาจารย์แจ้งเขตได้เลย
ก็เกรงใจอาจารย์อยู่นะคะทุกคน
โอเค ผมได้กลับไปดำเนินการแจ้งเขต
เออ ได้ค่ะ
ใช่ค่ะไปที่สำนักงานเขตได้เลย
ครับ โอ
ค่ะ
นะคะ
เคครับ
ผมก็คุยกับผู้บริหารของอาชีวศึกษา ในโรงเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยเขาจะทำเครื่องทำลายบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
ถ้าเขาเอาไปทำลายในเครื่องที่ออกแบบโดยโรงเรียนอาชีวศึกษา
ค่ะ
ตรงนี้ครับมันกลายเป็นว่า ครูเองก็ไม่ต้องมาพกบุหรี่ไฟฟ้า ตอนนี้อาชีวศึกษาก็ใช้วิธีมันมีเครื่องไปตั้ง แล้วก็ตัวของเด็กและเยาวชนเองเอาบุหรี่ไฟฟ้าทำลายเอง
เท่ากับว่าถ้าเกิดเรามีโรงเรียนอาชีวะที่อยู่ใกล้ๆเราแล้วเขาผลิตเครื่องนี้มาเราสามารถเอาของเราเนี่ย
ครับ ครับ เจ้าตัว
ไปหย่อนใส่เพื่อทำลายได้เลย
ไปหย่อนได้เลย
ส่วนตัวคิดว่าการที่เราอยากสื่อสารกับน้องๆ คือจริงๆแล้วอ่ะนี่เคยมีความเข้าใจเองว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตราย จนไปศึกษา research ดูอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วมันอันตรายมาก บุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าคืออันตรายเท่าๆกันเลย ไม่ได้คือยังไงมันก็อันตรายเป็นสารเสพติดที่อันตรายค่ะ มันจะมีเพื่อนหลายคนที่เขาบอกว่าไอ้ลองเปล่ากินหอม ซึ่งเราก็แบบมันก็หอมดีแต่ว่าไม่ดีกว่า เพราะว่าด้วยตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสูบบุหรี่อยู่แล้ว ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าค่ะ แฟมว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องๆอ่ะหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าจริงๆบุหรี่ไฟฟ้ามันอันตราย อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวคือบางทีเราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยมันอันตรายนะบุหรี่ไฟฟ้าจริงๆมันอันตรายเท่าๆกับบุหรี่ธรรมดาเลยนะแต่เรายังบางคนอาจจะยังมีชุดความเชื่อที่แข็งแรงว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าสื่อการสอนที่แบบสนุกหรือการส่งสารออกมาให้สนุกเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ผีกับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหนูว่าบุหรี่ไฟฟ้าน่ากลัวกว่าผี เพราะว่าผีเนี่ยอาจจะเจอแล้วเราแค่ตกใจใช่ไหมแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถฆ่าชีวิตเราได้เลยค่ะทำให้เรามีปัญหากับสุขภาพด้วยค่ะ